แฟนๆ Coreball Cafe ครับอ่ะในที่สุดนะการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วนะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ออกสตาร์ทวันนี้แล้วนะครับเต็งหนึ่งลิเวอร์พูลแชมป์เก่าสี่จ่ายเจ็ดนะฮะเต็งสองครับอาร์เซนอลสองจ่ายห้าเต็งสามแมนเชสเตอร์ซิตี้สองจ่ายเจ็ดหรือว่าหนึ่งจ่ายสามครึ่งเต็งสี่เชลซีหนึ่งจ่ายแปดเต็งห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งจ่ายยี่สิบสองเต็งหกท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเท่ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะหนึ่งจ่ายห้าสิบใครจะเป็นแชมป์นะโดยเฉพาะสี่ทีมบนนะฮะวันนี้ลิเวอร์พูลครับแชมป์เก่าออกสตาร์ทที่แอนฟิลด์ด้วยครับเจอกับบอร์นมัธตีสองคืนนี้นะหงแดงอาทิตย์ที่แล้วเสมอพาเลซ สองสอง และยิงจุดโทษแพ้ สองสามนั่นหมายว่าพวกเขาไม่เก็บมาใส่ใจแน่ฮะมันแค่คอมมูนิตี้ชิลด์นะเกมนี้ยังคงไม่มีไลอันกราเฟนแบกคือติดโทษแบนจากโดนไล่ออกในนัดส่งท้ายซีซั่นที่แล้วโจโกเมสคอนเนอร์แบดลี่พวกนี้ก็ยังไม่น่าจะฟิตแต่สี่ผู้เล่นใหม่นะที่ได้มาในฤดูกาลนี้นะฮะโฟลินเวียสอูโกเอกีตีเก้นะครับมิลอสเคอร์เคชเจเรมี่ปิงปองลงหมดนะครับมีโอกาสจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมเลยนะที่เจอกับพาเลซนะฮะตัวเข้าทางก็โมซาร่าแน่นอนนะฮะฟอเรนเวียสโคดี้กักโปเอกีตีเก้นะฮะโซบอสไลคุมตรงกลางที่ดูว่าจะใช้แม็กอลิสเตอร์หรือว่าเคอร์ติสโจนนะฮะส่วนบอร์นมัธนี่ปีซีซั่นนะฮะก็โอ้โหเล่นกับของแข็งนั่นเลยนะมีชนะเอเวอร์ตัน สามศูนย์ แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ หนึ่งสี่ แพ้เวสต์แฮม ศูนย์สอง เสมอโซเซียดาดสองนัดนะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ในวันเดียวกันนะตอนนี้ก็ยังคงมีอันโดนีเอลาล่าครับผู้จัดการทีมชาวสเปนิชคุมทัพอยู่นะฮะแล้วตัวสำคัญอย่างจัสตินไคเวิร์ตตัวลุกคนเก่งเลยฮะเล่นไม่ได้ยังเจ็บน่องก็พวกเขาเนี่ยขายสามกองหลังไปนะเคอร์เคชเอามาที่ลิเวอร์พูลนะดินเฮาเซนไปมาดริดอิลยาซาบันยี่ไปเปแอสเชเสียหายนะอ่ะแต่ว่าก็ยังลดช่องว่างนะด้วยการไปเติมเอาบาโฟเดเดียกิเต้กองหลังตัวเก่งนะเซนเตอร์แบ็กนะจากลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมทัพนะได้จอร์จเปโตวิชโกจากเชลซีมาเสริมทัพถือว่ายังโอเคนะเอวานเนลสันนะจะยืนเป็นหน้าเป้าเซเมนโยก็ยังอยู่ฮะไทวันเนียเดวิดบรูคส์ไทเลอร์ดัมอเล็กซ์สกอตนะฮะใช้ได้อยู่นะบอลมัดแต่ทีนี้ครับบอลมัดเนี่ยแพ้ทางลิเวอร์พูลต้องใช้คำว่าอย่างแรงเลยนะสิบสองนัดในพรีเมียร์ลีกที่บอลมัดอยู่ไปหกฤดูกาลเนี่ยนะฮะแพ้ลิเวอร์พูลสิบเอ็ดเกมคิดดูแพ้สิบเอ็ด ห้านัดหลังที่เจอกันที่แพ้หมดเลยฮะโดนสองประตูไปสองนัดสามประตูสองนัดและสี่ประตูนัดหนึ่งเละแล้วธรรมชาติของลิเวอร์พูลเล่นเกมนัดออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ดีด้วยครับสิบสองฤดูกาลล่าสุดนะครับชนะเก้าเสมอสามถ้าเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะโมฮัมเหม็ดซาร่าครับก็เป็นคนที่เล่นนัดเปิดฤดูกาลได้ดียิงไปเก้าประตูทำอีกห้าแอสซิสต์คิดดูแล้วกันนะฮะและเกมรับของบอร์นมัธแม้ว่าจะได้ตัวใหม่มาอย่างดิยากิเต้เนี่ยแต่การปล่อยเคอร์เคชเฮาเซนซามานีแม้ว่าจะได้เงินเป็นหลักร้อยล้านปอนด์นะแต่น้ำแมวว่ามันต้องใช้เวลาในการปรับจูนเกมรับนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีตัวทีเด็ดที่คอยรบกวนเกมรับของลิเวอร์พูลอย่างจัสตินไคลเวิร์ดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างครับจึงชี้มาที่ลิเวอร์พูลนะนั่นแปลว่า สอง ประตูเป็นอย่างน้อยนะฮะให้ไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ จริงๆ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น สามหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง เออหรือไม่ก็ สี่หนึ่ง แล้วกัน เพราะลิเวอร์พูลเกมรับก็ดูรั่วๆเหมือนกันนะฮะอ่ะฟันธงใหม่ฮะ สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง เปลี่ยนกลางอากาศเลยนะครับลิเวอร์พูลจะชนะไม่ สาม ประตูต่อหนึ่งก็สี่นะครับเพิ่มเติมด้วยบอลลาลิกาสเปนนะฮะ น้าแมวว่าเลอัลโอเบโดครับเหนียวแน่นนะฮะเต็มที่แพ้บียาเรอัลลูกเดียวเชียร์บอลเป็นรองอย่างเลอัลโอเบโดนี่ลาลิกาสเปนก็เปิดสนามนะแล้วก็บอลเป็นรองอย่างราโยบาเยกาโน่ครับคู่เที่ยงคืนนะจะไม่แพ้คิโลนาครับวันนี้บาเยกาโน่ก็ไปเยือนบอลเป็นรองสองทีมนะบาเยกาโน่กับโอเบโดแล้วบอลที่ได้เปรียบทีมนึงครับก็คือลิเวอร์พูลครับผมคืนนี้ครับลุ้นบอลกันสนุกแน่นอนครับตีสองครับคอบอลพลาดไม่ได้ครับ